สั่นแถวสีพ่อพ่อ นะครับฉาบอยู่ตรงกลางนะครับ แถวตอนเรียงอย่างสามลึกห้าคนนะครับ นางรำติ้งลิงติงนะครับ ประกบข้างฝั่งละห้านะครับ มาฟังนี่อีกหาอีหล่า โบแมนโอ้ อันนี้ลูกอีสานเนาะ อ่าลูกอีสาน เอากองยาวไว้ตรงกลางนะครับอาฉาบมาหมองนี้ครับฉาบ แถวต่อเรียงสามลึกห้านะครับ แจ้งไปยังเครื่องหลักนะครับ
สด
จากการประชุมนะครับ
จากการแข่งขันกลองยาวประยุกต์จากอำเภอร่องคำ
เครื่องหลักที่จะใช้ในการบรรเลงพิธีเปิด นะครับพิณเบสคีย์บอร์ด กลองทีโอให้ขึ้นเวที นะครับ อ่ะขึ้นเป็นเตรียมความพร้อมได้ได้เลยนะครับ โอ้เว้ายากเสียงมันดีเลยนะครับเว้าเร็วกว่าได้นะครับ อ่ะทีนี้ถอยลงไปประมาณ